Raycity นะครับ มาดูกันนะครับ
ให้ลงเช้า
รถกากๆนะครับ
เช้า
อันดับเท่าไหร่ครับตอนนี้อันดับหกนะฮะ โดนเพื่อนแซงนะครับ โอ้โห อ่อนมากครับ อ่อนมาก
อะไรนะ ฮะ
อ่อนมากนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เขาทำอะไรนะ เหาะเหินเดินอากาศนะ
แหลนดักแหลนดัก
อันดับเท่าไหร่ครับตอนนี้ อันดับสองนะครับ
หนึ่งแล้ว
โอ้ไม่รู้รถเขาทำด้วยอะไรนะ
ดับหนึ่งแล้ว
อันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้
จากที่อันดับหก จากที่อันดับหก
จากที่อันดับหกนะครับ ตอนนี้มาอันดับหนึ่ง
อุ้ย โอ้ยโดนฟังตรงนี้ อะไรเหรอวะ โอเคที่ไหน แล้วครับ
คุณรู้สึกไงบ้างครับกับการเป็นแชมป์ครั้งนี้ครับ
ยอดมากครับ
สุดยอดใช่ไหมครับ
ครับ
คิดว่าจะไปแข่งขันในระดับประเทศได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ
มีคนที่เก่งกว่าผมเยอะครับ